สวัสดีครับ เมนูนำเสนอวันนี้ ผัดเผ็ดหมูสามชั้น สูตรไม่ใส่นมไม่ใส่กะทิ ผัดออกป่าๆบ้านๆทานกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันมากเลยครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ นำกระทะตั้งเตาเติมน้ำมันนิดหน่อย เชฟชาติจะผัดพริกแกงก่อนนะครับพริกแกงเผ็ด 2-3 ช้อนโต๊ะตามชอบ หรือว่าชิมพริกแกงก่อนก็ได้นะครับ ว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อย ผัดพริกแกงให้มีความหอม ท่านผู้ชมจะละลายพริกแกงกับน้ำก่อนก็ได้ จะได้ไม่ฉุนนะครับ แต่ความหอมจะลดลง ได้แล้วเติมกะปิครึ่งช้อนชา ผัดกะปิกับพริกแกงให้เข้ากัน ได้แล้วลงหมูสามชั้น วันนี้เชฟชาติเลือกใช้หมูสามชั้นสไลด์ที่ทำเป็นหมูกระทะนี่นะฮะ หาซื้อได้ง่ายสะดวกดีครับ ชิ้นใหญ่ชิ้นยาวไปก็มาหั่นตัดแต่งนิดนึง ผัดหมูสามชั้นให้เข้ากันกับตัวพริกแกง อย่าเพิ่งเติมน้ำนะครับ ผัดหรือว่าคั่วให้หอมก่อนเลยประมาณนี้นะครับ ผัดหมูสามชั้นให้เซ็ตตัวให้แตกมันก่อน พอได้แล้วเราก็มาเติมเป็นน้ำเปล่าลงไป อยากให้น้ำมากน้ำน้อยตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ผัดซ้ำให้เข้ากันอีกรอบ ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ หมูสามชั้น 300-400 กรัมนะครับ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ตัดน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาหรือว่าตามชอบนะครับ แล้วเติมเป็นกระชายเส้นลงไป เพิ่มความหอมความเผ็ดร้อนด้วยพริกไทยดำป่นหยาบ เยอะได้ตามชอบนะครับ แล้วผัดรสชาติให้เข้ากัน พอโดนรสชาติกลิ่นหอมเริ่มมาแล้วครับ ได้แล้วลงเป็นใบมะกรูดฉีกพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียง แล้วก็จะเป็นพริกไทยอ่อน แล้วก็ผัดซ้ำให้ใบมะกรูดและพริกไทยอ่อนออกกลิ่น โยกโยกนี้ก็ได้นะครับ ตบท้ายด้วยใบกะเพราเยอะได้ตามชอบ หรือว่าท่านผู้ชมจะใช้เป็นใบโหระพาก็ได้นะครับ แล้วผัดซ้ำให้ใบกะเพราพอยุบ ไม่ต้องผัดนานนะครับ ท่านผู้ชมอยากให้มีน้ำไว้ราดข้าวสวย สามารถเติมน้ำได้นะครับ พอได้แล้วก่อนเสิร์ฟให้ราดน้ำปลาลงไปที่ขอบกระทะนิดนึงนะฮะเพิ่มความหอม นี่นะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเราก็ไปจัดเสิร์ฟลงจานพร้อมรับประทานครับ กินน้ำหอมยั่วๆได้ข้าวสวยร้อนเข้ากันเลยครับ ก็ฝากท่านผู้ชมหรือว่า FC ลองนำไปทำทานกันดู EP นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ